สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับช่องน้องเคท ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาที่โลตัสนะคะ เดี๋ยวหาเงินทอนหน่อยมัน วันนี้เราอยู่ที่โลตัสที่อำเภอนะคะ อยู่โกสุม วันนี้เรามาซื้อของในยังเนี่ยไทยเฮา
จะซื้อลูกชิ้นก่อน
วันนี้เรามาซื้อของนะคะ ได้ทั้งขนมทั้งแนวไปเฮ็ดกินแลง ทั้งของใส่พวกปงปองแป้งปงแป้งปงแป้ง ปงแป้งปองแป้ง
<laughs> ปงป้องปงแปง
ได้อาหารไปให้ มาหน่อย แล้วก็ได้ของไปฝากพี่ตุ้ยนะคะเพราะว่าไอ้ตุ้ยไปไหนมา วันนี้เรามากัน3คนนะคะแอบสักวัน
อืม
เธอรถมา วันนี้เรามากัน3คนนะคะ มีตอมมีป่าแบบกับมีหนู วันนี้เราเป็นโซเฟอร์นะคะ คุณนางนั่งเหมือนคือจิรุนสุดทาง เราได้ของไปฝากพี่ตุ้ยนะคะ พอแล้วนางเฮ็ดงานอยู่เฮียนแล้วบัดนี้มาน้ำมือ เราก็เลยได้ของโปรดไปฝากนะคะเพิ่นมักกิน KFC มาน้ำเล่ามือได้มือได้ขาบ่ได้ KFC เราเลยซื้อไปฝากเราได้ วิงแซ่บกับ ไอ้ผัดไทย ได้ฮอดเกิบเหมือนเอ้า ไอ้จอนเอาของโปรดเรา มือฝากได้ฮอดเกิบเพิ่นมาไปซื้อเกิบมาค่ะสีแดงแบบแปดๆเลย
เพิ่นสิเอาไปเที่ยว
มาซื้อจังไหนเกิบมันขาดออกครึ่งนึงเหรอ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราซื้อของไปฝากพี่ตุ้ยนะคะ แล้วก็มาซื้อของ แล้วก็เดี๋ยวจะไปจอดร้านแจ่วฮ้อนต่อ ตอนเย็นเราจะกินแจ่วฮ้อนนะคะ ทุกคน
เจ้าหันอีกแล้ว
กินแจ่วฮ้อน
ติดใจติดใจเจ้าหัน
เมื่อกินจังไหนซื้อหมูมาเลยนี่
ซื้อหมูไปใส่ด้วย
ซื้อหมูไปใส่ไปเพิ่มเอา
ว่าคุณสุริรัตน์ไม่กินเนื้อนะคะทุกคน
อาจจะไปซื้อแจ่วฮ้อนแล้วก็สิเลยกลับไปเลยเพราะว่ามันอยู่ทางกลับบ้าน ทางกลับบ้านในตุ้ย วันนี้เราก็นี่แหละมาซื้อของยูโรตัสจ้ะแล้วก็มาทำธุระให้พี่ตุ้ยด้วยนะคะเพิ่นฝากมือฝากมาฝากเงิน พอเพิ่นมาได้มากก็เลยมาเฮ็ดธุระให้เพิ่นนำก็ พอดีมาหนึ่งครั้งแล้วก็ได้หลายอย่างนะคะ ทุกคน ได้หลายอย่างเลยว้าวไปซื้ออีกล่ะ ยังมาแล้วอีก
<laughs> ทุกคนดูของเขาเนี่ย คุณสีชมพูกับลูกชิ้นปิ้งของเขา
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราไปทำอะไรบ้างแล้วก็ ถึงบ้านแล้วเราจะเอานี่ไปให้พี่ตุ้ยนะคะทุกคนแล้วก็ไปเบิ่งว่าไอ้ตุ้ยเราเห็นหยังแหน่
อืม
ต้องไปเบิ่งเด้ต้องไปสัตว์ฟังว่าเราเห็นหยังแหน่อยู่บ้าน เห็นแต่เพิ่นเตรียมกล้องเตรียม ไอ้โดรนเตรียม แบ็คเตรียมของกล้องไว้นี่ล่ะเตรียมอุปกรณ์เตรียม GoPro ไว้อย่างดีถ้าไปขึ้นเขาอย่างดีเด้ตอนเย็นนี้ประมาณ ตี 1ตี 2เราก็จะออกเดินทางนะคะ ออกเดินทางไปขึ้นเขากันนะคะ ทุกคนแล้ว เป็นการที่เราได้ไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานในตัวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปขนของขึ้นรถก่อนแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ ไปรอให้มือปราบไปซื้อเจียวฮ้อนนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้กินเนื้อหมูหรือเนื้อวัว
อุญุอัญญะอยู่พุ่น
วันนี้อาจจะได้กินเนื้อวัวกันเลยดิ เบิ่งมันไปซื้อมันทาเย็นมัน ตอนนี้มือปราบกำลังไปซื้อเจียวฮ้อนให้เรานะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเราสิได้เนื้อวัวหรือว่าสิได้เนื้อหมู แต่ว่าสั่งไปว่าเนื้อหมู เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะว่าเราจะได้กินไหม กลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ตอนแรก <laughs> ออกจากร้านเจียวฮ้อนแล้วสิกลับมาเฮือนใจ อุ้ยหมาอุ้ยเกือบดำซ้ำ ออกจากร้านเจียวฮ้อนแล้วก็เลยสิเดียวเขาอันทางกลับมาเฮือนพอดีปามท่วง ไปเซเว่นเด้อเพิ่นว่า อ่ะคนของลงรถเฮา ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวคนของลงรถแล้วก็จะเอานี่มาให้พี่ตุ้ยนะคะ แต่ว่ากำกับก่อนนะมือปราบสิเอาของลงมาถือ
เอาไว้กันอันนี้
มันติดเสียกันเนาะ ไปคนลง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 
ไก่ทอด
วันนี้เราเป็นแม่บ้านนะคะ เราไปซื้อของเข้าบ้านเอาของเข้าบ้านดอกของมากินเองนี่นะ อาหารนะเออใส่อาหารคนเอา
เอาใช้น้ำกันกระเดะว่าแมนบอกแจ้งไปแยก
ไม่ยังดอก มานี่แม่ ถ้ามาเพิ่นเบิ่งได้เพิ่นยังเห็น อาหารเธอนะเธอรู้ไหม เราซื้อมาให้
ซุ่มหนายาก หายากยาก
เฮ้ยให้หนาแบบดูแบบจริงต่องมากเลย
พูดอะ พี่เล้งผู้หายคักให้
ให้หนาแบบจริงต่องมาก
บักเดียงดังว่าฉันไหม
นี่ค่ะ โอ้ยห้าสองคนกัน เดี๋ยวว่างก่อน ไปคุณเดี๋ยวไปคุณเท่า โอ้
อืม
ทำไมบ่ใส่เที่ยวอู้
โอ้ แบบนี้
แบบใดเนาะใจของอ้าย
อะไร Thank you ขอบคุณมากครับผม
แบบไหนนี่
เอาอยู่บ้านชิวๆเนาะ พักผ่อนชิวๆไหม ไม่ได้แต่งตัวแล้วเนี่ย
เสียพาคุณก็ได้ มีความสะอาด
วันนี้เรา relax นะครับผม relax เพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางนะครับผมก็เลยพักผ่อน ชาร์จแบตตัวเองก่อน
เอาปากกาเรียกหูคือแก
เอาวันนี้จังได้เขียนงานลงหัน กำลังเบิ่งอันผู้ทับเบิกอยู่
ไปเอาซื้อกล่อง
เนี่ย
ซื้อกล่องเฮา แต่เราเห็นงานแบบ โอ้ยจบเลย
อย่าตัดออกเด้อ ทำงานนะคะทุกคน
แค่ต่อแล้วไหล
มุมทำงานนะคะทุกคน
น่ากลัวนะ
มองเฮ็ดงานเพิ่นกับอันมองอยู่แล้วนางย้ำกันเบิด
มึงมีหอนหมองจียัง
เราได้เกลือใหม่แล้วนะทุกคน
ไหนไหนยังเอารีวิวนะคะรีวิวนะ รีวิวเกิดไหม
นี่ฮะเกลือใหม่
อันรีวิวยี่ห้อยัง
เนกี้นะครับทุกคน
ฮะ
คู่ละเท่าไหร่
นี่ยังคือเป็นตาน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกูละ99 บาท อย่าใส่ของแพงพี่น้อง
ใส่เกือบขาดเครื่องข้างเนี่ย
เอาเกิดให้มันบ้างนะพวกเขา
ใส่
ได้ของไม่ละ
เก็บโต๊ะให้เอาใช่ปะเอาไปมั่ง
เอา
เมียนตัวทุกคนยิ่งเหนียงนวดเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวนะคะทุกคนก็ไม่กินข้าวแล้วกินแจ่วฮ้อน
กัน
ถ้ากินตอนนี้ปะ
กินตอนนี้เลยหิวข้าวแล้ว
โอเค Are you ready?
เดี๋ยวจะกินแจ่วฮ้อน
ปลาบีลูกชิ้นแล้วเด้อ
จะกินแจ่วฮ้อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวแล้วมื้อเช้าก็พากันกิน ทอดปลาทูปิ้งปลาดุก อิหยังอีก
ปีกไก่ ปีกตับ
ย่างปีกไก่แล้วก็ปิ้งตับมื้อเช้านี้แต่ว่ากินได้บ่หลายดอก
ปลาบริกินน้ำมู
อยากกิน ก็คือได้แต่ว่ากินได้นิดเดียว
กล้วยเดี๋ยวมีคนกินกล้วยปะ
เขากินกล้วยอยู่สามหน่วยมื้อเช้า กินได้เบิดมื้อคันกินอีหลีบ่เป็นหวีได้ขนาดนี้
อยู่ไส
บานาน่ะ
คันกินอีหลีบ่เป็นหวี
ไปรีวิวได้
โอเคค่ะทุกคนค่ะก็เอาของมาให้พี่ตุ้ยแล้วนะคะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายโดนมันบ่ได้ใส่เสื้อ ก็เลยบ่ได้ถ่ายโดน
ว่าสิถ้าโดนๆนี่บ่ได้ใส่เสียปะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคะ
แต่รู้สึกว่ามดแดงมันมาแต่ไหนไม่รู้
บ่รู้แต่ว่าก็เช็ดออกเมียนออกซะก่อนก่อนกินข้าว โอเคค่ะคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีนะคะ
โอ
ไปเจอกันที กำลังเตรียมกินแจ่วฮ้อนนะคะทุกคน
เลยมาเบิ่งดูลูกสาวโคราชมันยังงาม
ตอม
ในเก็บ
ตาม
สภาพคนอยู่บ้านแบบแต่ละคนแบบบ่ไหวแฮง
ครับ
กำลังเตรียมจ้ะกำ
แดงแปดดีวะ
ลังลงหม้อนะคะทุกคน
นาไทย
เนาะ
ขันได้กับล้อสีแดงสีเข่ากับเจ้าความบักคักเลย
โอ้ตัวไปให้ชีพ่เรียกให้เนาะ
นี เนื้อหมู
มันน่ะให้เจเรียกให้เลยวะ
น่าอร่อยมากนะคะ
ยังไงใครลูกเคยบ่
ฮะ
ใครลูกเคยบ่